สวัสดีครับวันนี้เปเป้ละลายพันธุ์กลับมาอีกครั้งกับการถ่ายทำรีวิวน้ำหอม แล้วก็เมื่อสักครู่นี้ก็มีการ close up <laughs> ให้ดูชัดๆกับขวดน้ำหอมไปแล้วเมื่อสักครู่ กับวันนี้ที่เปเป้ละลายพันธุ์อยากจะนำเสนอสำหรับเจ้า Valentino Uomo มากๆ แล้วก็วันนี้เสียงมันจะก้องๆสักหน่อยหนึ่งเพราะว่าน้ำหอมตัวนี้เป็นน้ำหอมอีกตัวหนึ่งที่ผมอยากจะ ประกาศ <laughs> หรือว่านำเสนอมันให้แบบว่า ก้องกังวาน ประมาณนี้ทีนี้เดี๋ยวก่อนที่เราจะนำน้ำหอมของเจ้า Valentino Uomo Uomo <laughs> ไม่ใช่ Umamo อูมามิไม่ใช่ Uomo หรืออ่านออกเสียงแบบเร็วๆก็น่าจะเป็น Uomo ธรรมดาก็พอเนาะ ก็วันนี้เนี่ยคือมีความภูมิใจที่จะนำเสนอมากๆสำหรับน้ำหอมที่ เข้าทำเนียบขึ้นทำเนียบแล้วก็ขึ้นหิ้งของเปเป้ละลายพันธุ์ที่ว่าเป็นน้ำหอมผู้ชายอีกตัวหนึ่งที่มีเสน่ห์ หรูหราสะอาดสะอ้านและก็ น่าใช้มากๆแล้ววันนี้ก็เลยถือโอกาสอันดีนำมารีวิวเพื่อเป็นการเรียก <laughs> กระแสไม่ใช่เพื่อเป็นการมานำสิ่งที่ผมรักและก็ผมชอบเนี่ยมา รีวิวให้กับทุกคนได้ชมกันแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันที่แพ็กเกจข้างนอกเลยตามภาษาของเปเป้ละลายพันธุ์ที่จะต้องนำเอาแพ็กเกจและก็ลักษณะของขวดของน้ำหอมมารีวิวให้กับทุกคนได้ชมกันนอกจากจะพูดถึงเรื่องของกลิ่นอย่างเดียวไปแล้วเนาะ ทีนี้เรามาดูกันที่ลักษณะภายนอกของกล่องของเจ้า Valentino Uomo ตัวนี้ครับผม กล่องก็ มีความหรูหราครับ เดี๋ยวนะตัวนี้เป็นแบบ Eau de Toilette นะครับผมจะเห็นว่ามีแบรนด์ของเขาอยู่ตรงนี้ Valentino Uomo นะครับ แล้วก็ บอกอะไรอีกก็บอกแบรนด์อีกเหมือนเดิมแล้วก็ขนาดครับ100 ml ไม่แน่ใจว่าเห็นไหมนี่ครับ 100 ml แบบ Eau de Toilette ตัวนี้ผมได้มาจากในงาน ที่เขาจัดขึ้นเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วครับ งานที่ เขาเรียกว่าอะไร <laughs> ที่เขาจัดมหกรรมลดราคาน้ำหอมของบริษัทนำเข้าน้ำหอมที่ไปจอยกัน แล้วก็ลดขนาดถึง 50-70% อะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วผมก็ได้มาด้วยครับ ก็คือได้ฝากให้เพื่อนเนี่ยครับไปเดินดูให้ แล้วจนก็สุดท้ายก็ได้มา ตอนแรกเนี่ยให้เพื่อนไปดูเป็นคนในกลุ่มน้ำหอมนะครับ แล้วก็ปรากฏว่า ไม่ได้เพราะว่ามันหมดไป แต่พอไปช่วงเย็นปรากฏว่ามันมีมาอีก แล้วก็ได้มาในหนสุดท้าย วันนั้นที่เขาจัดกันเนี่ยเขาจัดกันที่ตึกอมรินทร์พลาซ่า เชื่อว่าคนที่อยู่ในที่กรุงเทพและคนที่เป็นสาวกน้ำหอมเนี่ยน่าจะคุ้นเคยกับอมรินทร์พลาซ่าแน่นอนนะครับ แต่สำหรับเพื่อนผมเนี่ยคือเขาไม่มีประสบการณ์ไม่มีความรู้เรื่องน้ำหอม แล้วก็ ไม่ค่อยรู้เรื่องมาเลยว่าตึกอยู่ตรงไหน แต่ปรากฏว่านางก็ไปให้เร็วมาก และสุดท้ายก็คว้ามาได้สำหรับเจ้า Valentino Uomo ตัวนี้close up ให้ดูอีกครั้งครับกล่อง นี่ครับ มีป้ายสคบเสร็จสับป้ายห้าง <laughs> ไม่ใช่ป้ายห้าง เป็นป้ายสคบเนาะที่จะบอกบริษัทผู้นำเข้าครับ เป็นใครใครผลิตอะไรเงี้ยครับ ของ Valentino ก็จะเป็นของบริษัทลักเอเชียที่นำเข้ามานะครับ แล้วก็ตัวนี้ได้มาในราคาที่ถูกมากๆ บนห้างนี่ผมไม่แน่ใจว่าอยู่ที่ประมาณ 3,800 หรือว่า 4,000 ต้นๆ ผมไม่แน่ใจนักเนาะ เพราะว่าที่นี่ในกล่องเนี้ยมันไม่ได้มีราคาแปะมาด้วย แต่เอาเป็นว่าผมได้มาในราคาแค่ 1,900 บาทเท่านั้นเอง ซึ่งมันถูกมากๆ <laughs> สำหรับน้ำหอมในระดับ Valentino แล้วก็เป็นดีไซเนอร์แบรนด์ที่ชื่อดังพอสมควรและ <sighs> ได้มาในราคาระดับนี้นี่คือถือว่ามัน โคตรคลิกเลย เดี๋ยวมาดูกันที่ พระเอกรูปหล่อของเราดีกว่าครับ ว่าหน้าตาลักษณะของขวดของเขามันดึงดูดมากน้อยแค่ไหน นี่แหละครับ เจ้า Uomo นะครับ Eau de Toilette จะเห็นว่าลักษณะของขวดของเขามีความหรูหรามากๆครับ แล้วก็มันคล้ายๆกับเหมือนกับเป็นขวดหนามแก้ว ซึ่ง คล้ายๆเปลือกทุเรียนเหมือนกัน <laughs> นะอันก็เทียบกันไป ก็อารมณ์คล้ายๆเหมือนกับแบบเป็นเหมือนกับมีหนามรอบทิศนะครับ แล้วมันสวยมากมันหรูหรามากๆ จะมองสักกี่รอบมันก็ดูแบบมันดูเลอค่าจริงๆ แล้วก็จะเห็นว่าลักษณะ แค่ทางกายภาพทางรูปร่างของรูปลักษณ์ของเขาเนี่ยมันก็ดึงดูดมากๆแล้ว แล้วก็ถ้าเกิดจะดูแค่สีสันของน้ำหอมที่อยู่ภายในนะครับ มันก็ดูมีความสีแบบสีอัมพันธ์สีแบบสีเหลืองๆทองๆบอกไม่ถูกแล้วคือ มันดูแบบน่าที่จะสัมผัสมากๆจริงๆนะแล้วก็เหมือนเห็นแล้วคือแบบ เฮ้ยอยากได้ <laughs> นะเห็นตามสื่อผมเห็นมานานมากแล้ว แล้วก็รู้สึกว่า มันต้องการอะแต่ยังไม่มีโอกาสสักทีเพราะว่า ผมเพิ่งจะรู้เมื่อไม่นานมานี้เองว่าที่เซ็นทรัลเฟสเชียงใหม่เนี่ยมี Valentino วางขายอยู่เหมือนกัน คือแบบไม่เคยได้ ไปดมไปอะไรกลิ่นของเขาเลยแล้วก็ไม่รู้คือไม่รู้จริงๆว่าที่เซ็นทรัลเฟสเชียงใหม่มี Valentino วางขายด้วยคือแบบ พลาดจริงๆ <laughs> นะทีนี้เนี่ยเมื่อได้มาแล้วเนี่ยคือแน่นอนผมตกหลุมรักแน่ๆแหละครับแค่แพ็กเกจ เพียงภายนอกแค่นี้จริงๆแล้วเนี่ยที่ขวดของเขาเนี่ยบริเวณของหัวฉีดสเปรย์จะมี สลักหรือว่ามีตัวที่เป็นตัว support ตัว safety ป้องกัน การ เหมือนกับว่าถ้าเกิดเราจะดูนะครับตรงบริเวณหัวฉีดสเปรย์เนี่ย เราจะเห็นว่ามันไม่มีตัวป้องกันอะไรใดๆเลยเห็นไหมครับ และมันสามารถไปกระทบกระทั่งกับอะไรก็ได้แล้วทำให้น้ำหอมเนี่ยมัน ฟึสออกมาเมื่อไหร่ก็ได้ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเดี๋ยวนะ จริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีนะครับมันจะมีตัว support ซึ่งมาป้องกันเอาไว้ครับไม่ให้หัวฉีดสเปรย์เนี่ยเผลอไปทำงานได้เองอัตโนมัติซึ่งมันจะทำให้เราสูญเสียปริมาณน้ำหอมไปโดยปริยายตอนนี้เมื่อกี้นี้ผมกดไปแล้วมันไปโดนเลนส์หน้ากล้องเดี๋ยวขออนุญาตเช็ด เลนส์กล้องแป๊บหนึ่ง โอเคกลับมาอีกรอบหนึ่งเมื่อสักครู่นี้ <laughs> เป็นความเซ่อซ่าแล้วก็เป็นความเรียกว่างงงีเงาก็ได้ <laughs> ที่แบบว่าเผลอไปกดสเปรย์โชว์ให้ดูเนาะว่ามันมีความ ไม่ปลอดภัยอย่างไรบ้างแล้วมันก็เลยทำให้สเปรย์ไป พ่นใส่หน้าเลนส์กล้องแล้วก็กระจายไปสู่รอบๆกล้องเลยทีเดียวทีนี้มันก็เลยแบบว่า กล้องก็เลยจะเบลอๆไปเมื่อสักครู่นี้อ่ะทีนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับผมจะ close up ให้ดูใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับขวดของ Valentino Uomo นะครับดูแบบชัดๆนะครับบนฝ่ามือของเปเป้ละลายพันธุ์ จะเห็นว่ามันมีความหรูหรามากๆครับมีแผ่นป้ายสีทอง <laughs> นะครับแล้วก็ มีสลักชื่อคำว่า Valentino ได้อย่างลงตัวและหรูหรามากๆขวดที่บอกไปแล้วครับคือมีลักษณะเป็นขวดหนาม แต่เป็นแก้วนะครับ เหมือนคริสตัลชั้นดีเลยแล้วคือแบบมันหรูหราอลังการงานสร้างพจมานสว่างวงมากๆให้ดูที่หัวฉีดสเปรย์อีกครั้งหนึ่งครับ อย่างที่บอกไปครับสลักหายไปแล้วผมทำหายตอนที่ผมนำเขาไปถ่ายรูปสวยๆ ที่บริเวณศึกษาธรรมชาติของ เขาเรียกว่าครับที่ดอยอินทนนท์ครับที่กิ่วแม่ปานแล้วก็คือไปเดินแล้วก็เผลอไปวางไว้ตรงไหนก็ไม่รู้มันก็เลยหายไปเลยก็เสียดายที่ไม่ได้นำมาให้ชมกันก็ลองไป search หาดูได้ครับมันจะมีสลักครอบเป็นปลอกครอบไว้อีกทีหนึ่งก็เป็นการ safety ได้ดีอย่างหนึ่งอ่ะทีนี้ก็ มาดูที่บริเวณใต้ล่างของขวด ให้ดูอะไรก็ดูว่าเขามีการ เขาเรียกว่าครับมี batch code ที่อยู่บริเวณใต้ขวดนะครับก็จะมีการบอก บอก batch code ที่บอกว่ามันผลิตเมื่อไหร่นะครับ น้ำหอมตัวนี้มีอายุกี่ปีเราสามารถไปเช็คได้ใน Check Cosmetic หรือว่า Check Fresh นะครับ สามารถเข้าไปเช็คได้ checkfresh.com กับ checkcosmetic.com ตัวนี้เป็นรหัส C2851 ตัวนี้ผมดูแล้วมันผลิตเมื่อปี 2016 นะครับ ก็ประมาณช่วงกลางๆปีหรือปลายปีไม่แน่ใจจำไม่ได้เราจะรู้เพียงแค่ว่าผลิตปี 2016 แล้วก็น่าจะยังใช้ได้อีกยาวๆ ก็ แนะนำครับสำหรับใครที่เป็นเจ้าของ Valentino นะครับ ที่ผมบอกว่ามันใช้ได้อีกยาวๆในที่นี้คืออาจจะต้องเก็บรักษาที่ดีหน่อยครับ เก็บไว้ในตู้ที่มันพ้นแสงแดดสักหน่อยหนึ่ง เมื่อวานผมไปเดินที่เซ็นทรัลเฟสเชียงใหม่ แล้วก็ พยายามจะไปหาตัวที่เป็นตัว Intense นะครับ ที่เป็นขวดสีดำสักหน่อยหนึ่งดำเลยแหละ แล้วก็อยากจะดมดูครับว่ากลิ่นมีความแตกต่างกับเจ้าตัว Eau de Toilette ตัวนี้ยังไงบ้าง คืออยากจะบอกว่า สีพอดีผมไม่เห็นตัว Intense แต่เห็นเจ้าตัวเนี้ยวางอยู่เอาไว้สำหรับเป็น tester แต่ก็ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าเราเองก็ยังไม่ค่อยมีความรู้เกี่ยวกับเจ้าน้ำหอมในลายของ Valentino ที่เขามีอยู่ทั้งหมด ก็เลยไม่แน่ใจว่ามันใช่ตัวเดียวกับที่เรามีหรือเปล่า เพราะอะไร เพราะว่าสีของน้ำหอมที่อยู่ภายในครับ มันเพี้ยน ถ้าเราจะสังเกตกันนะครับ ถ้าเกิดเราไปดมน้ำหอมตามเคาน์เตอร์แบรนด์นะครับ เราจะเห็นว่าเขาวางไว้บน shelf หรือว่าบนเคาน์เตอร์ต่างๆ แล้วก็จะฉายแสงไฟฉายสปอตไลท์พุ่งเข้าไปที่ขวดน้ำหอมเนี่ยแหละครับ ปัญหาหลักๆ ปัญหาใหญ่ๆของน้ำหอมที่มันอาจจะสูญเสียคุณภาพไปไม่ว่าด้วยในเรื่องของกลิ่นก็ในเรื่องของสีสันที่เพี้ยนไป มันจะไอ้พวกแสงแดดแสงไฟที่มันแรงๆ หรือแม้กระทั่งความร้อนนะครับ มันจะทำให้ ลักษณะทางกายภาพที่เราสามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าเนี่ย มันดู มีความผิดเพี้ยนไป อย่างที่ผมเห็นเมื่อวานนี้เจ้า Valentino Uomo ตัวนี้สีมันจะออกเป็นน้ำสีชมพู ชมพูแบบชมพูแดงๆ ซึ่งผมก็รู้สึกว่าเฮ้ย ผมรู้สึกว่าตัวที่ผมมีเนี่ยมันไม่ใช่สีนั้น หรืออาจจะเป็นเพราะว่าของผมมันเพี้ยนผมก็ไม่แน่ใจ แต่รู้สึกว่าไม่น่าจะใช่นะ เนี่ยแหละครับ ลองดูนี่คือสีสันของเขา สวยงามเลยทีเดียว ครับทีนี้เราก็จะมาพูดกันในเรื่องของ performance ต่างๆของเจ้า Uomo Valentino ตัวนี้กันนะครับ คือก่อนที่จะเข้าเรื่องของ performance ของเจ้า Uomo เนี่ยคือผมอยากจะ เรียกครับ ขออ้างอิงถึงคนปรุงแต่งหรือ perfumer ครับ ซึ่งเขาสร้างสรรค์กลิ่นของน้ำหอมขวดนี้ออกมาได้อย่างงดงามมากๆ นั่นก็คือเขาชื่อว่า Olivier Polge ครับ ซึ่ง Olivier Polge เนี่ยครับสร้างความสำเร็จให้กับน้ำหอมหลายๆตัวหลายๆรุ่น ไม่ว่าจะเป็นของ Chanel ในลายของผู้หญิงหลายๆตัวเลย แล้วก็น้ำหอมของผู้ชายตัวหนึ่งซึ่งผมแบบ Proudly present มากๆเลย แล้วก็มีหลายๆ คนหลายๆ ท่านครับเข้ามาพูดคุยกับผมแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาโอเคกับกลิ่นของมัน แล้วก็เท่าที่คุยกับพูดคุยกับ BA ก็รู้สึกว่ามันเป็นอีก item หนึ่งซึ่ง popular และขายดีมากๆในช่วงนี้ นั่นก็คือเจ้า Dolce Gabbana The One Eau de Parfum นั่นเอง ซึ่งเป็นผลงานของOlivia Pope เช่นกัน แล้วก็นะมันเยี่ยมยอดมากๆ แล้วก็ถ้าเกิดจะ นึกไปถึงอีกตัวหนึ่งก็คือDior Homme ในตระกูลของในลายของ Dior Homme เขาเนี่ยครับของ Christian Dior เนี่ย Olivia Pope ก็เป็นคนต่อยอด ไม่ใช่ต่อยอด เป็นคน สร้างจุดกำเนิดของ Dior Homme เอาไว้นะครับ นั่นก็คือเจ้าตัวนี้ Dior Homme แต่ตัวนี้นี่ไม่ใช่ผลงานของ Olivia Pope แล้ว เป็นการ transfer ต่อยอดความสำเร็จมาหา Demachy นะครับ ซึ่งก็นะ Demachy ก็ทำความเรียกว่าครับ เป็น นักปรุงแต่งน้ำหอมเนี่ยครับ ซึ่งสร้างความสำเร็จให้กับ Christian Dior แต่ก็ช่างเขา เอาเป็นว่า เรากลับมาที่ Olivia Pope ดีกว่า Olivia Pope เนี่ยครับก็คือแบบแน่นอนล่ะ คือนอกจาก Valentino แล้วก็มี Dolce Gabbana แล้วก็มี Chanel ที่ผมบอกไป ก็คือสร้างความสำเร็จสร้างกลิ่นอันเป็นอมตะนิรันดร์กาลซึ่งมันตราตรึงทำให้ผู้ใช้น้ำหอมเนี่ยครับตกหลุมรักน้ำหอมในตัวนั้นๆที่เขาปรุงแต่งมาแบบนักต่อนักแล้ว แล้วก็จะมีอีกท่านหนึ่งครับ ซึ่ง เหมือนกับเป็นนามสกุลเดียวกันกับ Post นะครับ นั่นก็คือ Jacker Post หรือว่า Jack Post แต่ Jack Post เนี่ยคือเขาจะปรุงแต่งน้ำหอมพวกอย่างพวก Chanel เนี่ยคือในลายของผู้ชาย อย่างที่เรารู้จักกันดีเลยก็คือพวก Allure Homme Sport Allure Homme Allure Homme Eau Extreme น่าจะ Bleu de Chanel ด้วยนะครับ ซึ่งผมรู้สึกว่านะ perfumer ต่างๆ เหล่านี้ไม่ว่าจะเป็น Olivia Pope Jacker Post หรือ Jack Post นะครับ รวมถึง Molly Lass ด้วยนะคือ 3 ท่านนี้คือเป็น ไม่ใช่3 Demachy ด้วยนะ สี่ท่านนี้เป็นนักปรุงแต่งน้ำหอม ซึ่งผมได้ยินชื่อเขาบ่อยๆ จริงๆอาจจะมีหลายๆท่านนะครับ ก็เอาเป็นว่าเอาที่ผมพอที่จะสัมผัสได้แล้วเข้าถึงได้ แล้วก็เห็นผลงานของเขาบ่อยๆ ก็เลยอยากจะนำมาพูดถึงให้กับทุกๆคนได้ฟังกันครับว่า perfumer มีความสำคัญอย่างไรกับน้ำหอมขวดนั้นๆ ตัวนั้นๆบ้างนะครับ ทีนี้ต่อมาเราจะมาเชื่อมโยงกันในเรื่องของ performance แล้วก็ความหอมของ Valentino Uomo ครับว่ามันมีกลิ่นที่มัน น่าหลงใหลอย่างไรบ้าง และทำไมช่วงนี้ผมถึง ใช้มันบ่อยนะ ผมอาจจะ มีน้ำหอมหลายๆขวด เชื่อว่าหลายๆท่านที่สะสมน้ำหอมก็มีน้ำหอมหลายๆขวด แต่จะมีสักกี่ตัวหรือกี่รุ่น กี่ขวดที่จะหยิบนำมาใช้วนในระหว่างวัน เช่นในตอนเช้าเราจะใช้น้ำหอมตัวหนึ่งแต่กลับมาที่บ้านเราก็อาจจะหยิบตัวที่เรารักที่เราชอบเนี่ยมาฉีดซ้ำหรือว่าอาบน้ำเสร็จกลายเป็น Scent of the Night ซึ่งเราก็มาสร้างความหอมก่อนนอนสำหรับทุกๆค่ำคืนให้หลับสบาย ต่อเนื่องกันมาที่ performance และความเชื่อมโยงของกลิ่น ซึ่งผมรู้สึกได้ ผมเน้นนะครับที่ผมหรือเปเป้ละลายพันธุ์รู้สึกได้ไม่ใช่ใคร อ่ะทีนี้เนี่ยในกลิ่นของเจ้า Valentino Uomo เนี่ย Uomo นะครับเดี๋ยวผมจะลองสเปรย์ให้ดู performance ต่างๆ ในเรื่องของการทำงานประสิทธิภาพของหัวฉีดสเปรย์เป็นอย่างไรบ้างลองดูครับ 1 2 1 2 กลิ่นแรกที่ผมรู้สึกถึงนะครับ คือมันคือความหอม นึกถึงภาพผู้ชายที่แบบ แต่งตัวหรูๆอาจจะไม่หรูก็ได้อาจจะอยู่ในชุดที่แบบ casual สบายๆแต่แบบ ดูรูปลักษณ์แล้วคือรูปลักษณ์ของเขาเนี่ยคือมันมีความ สะอาดสะอ้านดูแบบ สุขุม อาจจะใส่เสื้อยืดธรรมดาเสื้อเชิ้ต เสื้อยืดทีเชิ้ตธรรมดาสีขาวกางเกงยีนขาวๆกางเกงยีนสะอาดสะอาดรองเท้าผ้าใบคู่เก่งอะไรเงี้ยครับคือนึกถึงภาพผู้ชายลักษณะนี้หรือถ้าจะนึกถึงภาพผู้ชายอีกแบบหนึ่ง ก็อาจจะเป็นผู้ชายที่แบบว่า แต่งตัวแบบแนวเมโทรหน่อยคือแบบแต่งตัวแบบ ใส่กางเกงสแล็กเข้ารูปนะครับเสื้อเชิ้ตกลัดกระดุมแบบเป๊ะๆหน่อย เดี๋ยวพอจะนะครับเดี๋ยวจะลองเชื่อมโยงนำภาพผู้ชายสักคนหนึ่งมาให้ดู แล้วก็ถ้าเป็นแบบสไตล์แบบหนุ่มเซอร์ใส่เสื้อยืดกางเกงยีนล่ะ หนุ่มผู้นั้นจะมีลักษณะเป็นยังไงเดี๋ยวเราลองไป ดูซิว่าเป็นยังไงเอาภาพมาให้ดูเลย นี่แหละครับก็นำสุภาพบุรุษรูปงามครับสองท่านสองแบบสองสไตล์ที่พอจะ matching กับ Valentino Uomo ได้บางคนบอกว่ากลิ่นมันหรูจะตายไปใส่เสื้อยืดกางเกงยีนแล้วฉีด Uomo ได้ยังไง คือ มันอยู่ที่ไลฟ์สไตล์แต่ละคนเนาะบางทีเนี่ยเราอาจจะไม่จำเป็นต้องทางการขนาดนั้นก็ได้ที่จะต้องมาใส่สูทเนียบๆใส่เสื้อเชิ้ตกลัดกระดุมเนียบๆสแล็กแบบ เข้ารูปแบบว่าดูแบบ เรียบๆหรูๆขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับบางทีเสื้อยืดกางเกงยีนก็ไปกับ สามารถไปกับน้ำหอมกลิ่นแบบนี้ได้เหมือนกันเพียงแต่ว่าเราอยู่ในสถานที่แบบไหนแค่นั้นเองแล้วผมก็ว่ามันก็ ต่างจิตต่างใจเนาะคือเรื่องของกลิ่นเนี่ยมันสามารถเชื่อมโยงหลายสิ่งหลายอย่างที่ทำให้เรารู้สึกถึงไปได้แล้วก็เราอาจจะอยากใช้ใน occasion ต่างๆหรือว่าใช้ใน เหตุการณ์ต่างๆซึ่งเราแค่เพียงเลือกกลิ่นที่มันแบบว่า เอาแค่ว่า ถ้าเกิดจะเลือกกลิ่นนะคือแค่เพียงเลือกกลิ่นที่แบบถ้าเกิดว่ามันแน่นเกินไปแล้วเราไปใช้ outdoor หรือว่ากลางแจ้งนี่คือผมก็ไม่แนะนำแต่ถ้าเกิดแบบว่า เรารู้สึกแบบเราจะไปดูหนัง แต่เราอยากได้กลิ่นแบบน้ำหอมแบบที่มันหรูๆมีเสน่ห์ แต่เราจะไปใส่สูทหรือว่าจะไปผูกไทจะไปใส่เสื้อเชิ้ตกลัดกระดุมแล้วก็ใส่อะไรแบบนั้นนะคือผมว่ามันก็ไม่เข้าท่าเข้าทางเนาะเราอาจอยากจะแต่งตัวสบายๆพาสาวไปนั่งซบอกแล้วก็อยากจะได้น้ำหอมกลิ่นที่มันหรูๆมีเสน่ห์สักหน่อยผมว่า Valentino Uomo ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจมากๆไม่จำเป็นต้องมาเป็นแบบทางการเสมอไปขนาดนั้น ต่อมากันในเรื่องของ performance ในเรื่องของ longevity แล้วก็ projection ของเจ้า Valentino Uomo นะครับ ตัวนี้เป็นแบบ Eau de Toilette แต่กลิ่นในช่วงแรกเนี่ยมีความกระจายตัวได้ดีมากๆ projection ทำงานได้ดีแบบเป็นกลิ่นที่ผมรู้สึกถึงความสดชื่น สะอาดหรูหรา แต่แอบแฝงมาด้วยกลิ่นที่แบบนอกจากจะมีความ fresh มันก็ยังให้กลิ่นที่แบบ หรูหราอบอุ่น เพราะว่ามันมีความหวานของเนื้อกลิ่นอยู่แบบ ให้เรารู้สึกแบบละมุนละมุนแล้วก็เป็นความ รู้สึกแบบอบอุ่นนะครับ อบอุ่นในขณะที่มันก็ fresh เหมือนกับ warm yet fresh <laughs> ประมาณนี้คือผมรู้สึกได้ว่ามันให้ความรู้สึกที่แบบ เฮ้ยมันน่าสนใจ นอกจากจะเป็นน้ำหอมที่แบบดูแบบหรูหราเป็นแบบแนว aromatic อะไรก็แล้วแต่แล้วเนี่ย มันดูแบบ romance มากๆ bad romance เลยทีเดียว แต่ก็คือแบบ มันก็มีความ สดชื่นอยู่ในตัวมันเอง คือช่วงแรกเนี่ยผมรู้สึกถึงน้ำหอมตัวนึงที่ผมเชื่อมโยงไปถึง เดี๋ยวผมจะนำมาเชื่อมโยงให้ดูว่ามันเป็นยังไง แต่ตอนนี้เราพูดถึง performance ของเขาก่อนในเรื่องของ longevity กับ projection เมื่อกี้ projection ผมบอกไปแล้วว่าทำงานได้ดีมากๆ ดีดดีมาก ดีดแล้วดีดอีกในช่วง 1-3 ชั่วโมงแรกนี่คือกลิ่น ได้รับเต็มๆ ฉีดที่หลังมือครั้งแรกที่ผมลองเนี่ย แล้วผมก็ไปเดินซื้อของในโลตัส คือแบบ ได้กลิ่นของ Uomo ตลอดเวลา <laughs> นะ ในเรื่องของ longevity ก็ทำได้ดีในระดับหนึ่ง ไม่ได้มากมายอะไรมาก คือกลิ่นเนี่ยจะอยู่เหมือนกับเป็น skin scent แล้วก็ติดที่ผิวอะครับ พูดง่ายๆ แล้วก็ มันติดทนนานครับเพียงแต่ ปลายของกลิ่นนะครับหลังจาก5ชั่วโมงไปแล้วเนี่ย มันอาจจะเป็นกลิ่นที่เป็นออร่าอยู่รอบตัวเราแล้วก็อาจจะต้องขยับตัวเข้ามาใกล้ๆแล้วก็แบบว่าเฮ้ยหอมจังอะไรอย่างเงี้ยครับหรือแบบเฮ้ยน่าซบจังเลยอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็นะมันก็อยู่ที่ผิวของคนด้วยก็อยากจะให้ลองไปสัมผัสกับกลิ่นของเขาดูก่อนไปลองกลิ่นของเขาดูครับว่า มันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าหรือว่าเฮ้ยฉันอาจจะทำได้ดีกว่านั้นนะอะไรเงี้ยก็ ผิวใครผิวมันเนาะแต่สำหรับผมเนี่ยประมาณ5ชั่วโมงคือรู้สึกว่ากลิ่นกระจายได้ดีแล้วก็ได้กลิ่นแบบชัดๆหน่อยหรือว่าได้กลิ่นในแบบที่แบบใจเราอยากให้มันไปถึงสักหน่อยหนึ่งแต่หลังจากนั้น5ชั่วโมงสำหรับผิวผมไปแล้วเนี่ยอาจจะต้องแบบ กระพือเสื้อขึ้นมา <laughs> กระพือเสื้อขึ้นมาเพื่อให้กลิ่นมันออกเพราะผมฉีดที่อก แล้วก็ท้ายทอยแล้วก็เนี่ยครับตรงช่วงนี้แล้วก็ ครับก็เนี่ยแหละครับก็เมื่อกี้นี้กล้องมาตัดไปก็จะฉีดประมาณเนี่ยครับที่ผมใช้ ฉีดน้ำหอมในชีวิตประจำวันนะครับแล้วก็ทีนี้ มาต่อเนื่องกันในเรื่องของการเชื่อมโยงของกลิ่นที่ผมอาจจะรู้สึกไปถึงน้ำหอมของแบรนด์อื่นๆในรุ่นอื่นๆที่ผมพอจะรู้สึกได้แน่นอนแหละในช่วงแรกเนี่ยผมรู้สึกถึง หลายตัวมากแต่เท่าที่ผมจับได้ชัดๆเลยก็จะมีเจ้า Dior Homme นะครับของ Christian Dior แล้วก็ Dior Homme Intense ของ Christian Dior อีกเช่นกันแล้วก็จะเป็น Prada L'Homme นะครับของ Prada ก็หน้าตาของ3ตัวที่ผมอ้างอิงถึงมีอะไรบ้างเป็นอย่างไรบ้างก็นี่เลยครับ ตัวแรกนะครับก็ Dior Homme ตัวนี้ คือกลิ่นมีความเป็นแนวแบบ Iris แต่จริงๆตัวนี้ไม่มีกลิ่นของ Iris แต่ผมรู้สึกว่ามันเชื่อมโยงกันไปถึงอะบอกไม่ถูกอาจจะมีพวกโกโก้อะไรพวกนี้ครับแล้วมันรู้สึกแบบมันหอมแบบหรูๆ หอมแบบ ยังไงดีมันหรูตัวเนี้ยเจ้า Dior Homme เนี่ยมีความหรู มันสุขุมมันเข้มแต่ในเรื่องของความ fresh และในเรื่องของความหวานเนี่ยผมรู้สึกว่าเจ้า Uomo เนี่ยโอเคมากๆเลยแล้วก็เดี๋ยวดูต่อไป อีกตัวหนึ่งก็คือเจ้า Dior Homme Intense นะครับ Dior Homme Intense เนี่ยมีความแบบ เหลืองอำพันเข้มข้นมากๆตัวนี้นี่หาความ fresh ไม่เจอเลยแต่แน่นอนได้กลิ่นของแนวของความเป็นหรูหราเนี่ยครับคือคล้ายๆกันแล้วก็น่าจะมีโกโก้เหมือนกันหรือเปล่าผมไม่แน่ใจกลิ่นมีความเข้มแล้วก็ค่อนข้างกึกนะครับแต่ให้ความรู้สึกแบบคล้ายๆกันในเรื่อง ในช่วงปลายๆของกลิ่นผมรู้สึกว่าเชื่อมโยงกับเจ้า Uomo Eau de Toilette ตัวนี้ค่อนข้างมากนะครับสำหรับ Dior Homme Intense อีกตัวหนึ่งครับ ที่ผม รู้สึกถึงแล้วก็ นึกถึงเป็นตัวแรกเลยนั่นก็คือเจ้า Prada L'Homme ครับ Prada L'Homme กับ Uomo มีความใกล้เคียงกันมากๆในช่วง ต้นของกลิ่น คือมันมีความ fresh มันมีความหรูหราและมีความสะอาดสะอ้านอยู่ในเนื้อของกลิ่น Prada L'Homme ที่ผมชอบมาก กลิ่นของเขามีความสะอาดหรูหรา fresh แต่ถ้าอยากได้ความหวานเพิ่มเติมเข้ามาแนะนำ Uomo ครับ เหมือนเราบีบ เรียกครับบีบน้ำผึ้งลงไปในเจ้า Prada L'Homme เนี่ยครับบีบความหวานของช็อกโกแลตอะไรก็แล้วแต่ใส่เข้าไปใน Prada L'Homme จะเกิดความเป็น Uomo ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งซึ่งแตกหน่อออกมา <laughs> นะนี่แหละนี่คือความเชื่อมโยงกันในเรื่องของกลิ่น ที่ผมพอจะนึกถึงน้ำหอมตัวอื่นๆที่พอจะนึกได้นะครับหลายๆท่านอาจจะแบบไม่เห็นเหมือนเลยหรืออะไรก็แล้วแต่คือ ปลายจมูกมัน บอกกลิ่นสัมผัสกลิ่นจับกลิ่นได้แตกต่างกันออกไปก็อยู่ที่เซนส์ของใครของมันนะครับของผมเองในส่วนตัวแล้วผมไม่ได้มีหลักการอะไรเลยเนาะส่วนตัวแล้วผมบรรยายกลิ่นตามความรู้สึกและผมก็พยายามที่จะอธิบายทุกๆคนให้เข้าใจกันว่าผมรู้สึกถึงกลิ่นของน้ำหอมตามความรู้สึกผมไม่ค่อยที่จะไปนั่งเปิดโน้ตของกลิ่นขึ้นมา แถลงให้กับทุกๆคนให้ฟังกันสักเท่าไหร่คือส่วนใหญ่แล้วเราเอาความรู้สึกของเราเข้าไปเชื่อมโยงกับกลิ่นของเขาและถ้าเราจะพอนึกถึงไปถึงน้ำหอมตัวไหนๆอีกที่เราสามารถที่จะพอจะเชื่อมโยงไปถึงได้เนี่ยผมก็ นำมาเสนอให้กับทุกๆคนได้ฟังกันแล้วก็ ทีนี้ในเรื่องของความเหมือนความคล้ายจริงไหมไม่จริงหรือเปล่าเนี่ยก็อยู่ที่แต่ละคนจะรู้สึกถึงแค่นั้นเองนะครับก็เนี่ยครับวันนี้ก็ รู้สึกแบบ เป็นเกียรติ <laughs> เป็นเกียรติมากๆที่ได้ นำเจ้า Uomo ของ Valentino ซึ่งเป็นน้ำหอมตัวแรกของแบรนด์นี้เลยที่ผม สัมผัสถึงแล้วก็คิดว่าหลายๆคนเนี่ยที่เป็นแฟนของ Valentino เนี่ยก็น่าจะชื่นชอบกันนะครับสำหรับรีวิวตัวนี้แล้วก็เดี๋ยวผมจะนำน้ำหอมตัวอื่นๆอีกของ Valentino นะครับอาจจะเป็นใน flanker ของเขาเองเนี่ยมารีวิวให้ชมกันซึ่งผมบอกเลยว่าผมเนี่ยแทบจะ เป็นใช่ไหมครับเมื่อสัมผัสกับเจ้า Valentino Uomo ไปแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าผมต้อง สะสมให้ครบทุกลายทุกตัวนะจริงๆพูดมาหลายครั้งแล้วกับแบรนด์อื่นๆซึ่งก็ยังไม่ครบสักทีหนึ่งในแบรนด์นั้นๆไม่ว่าจะเป็น Christian Dior ในตระกูล Dior Homme หรือว่า Narciso Rodriguez เองก็ตาม <laughs> แต่ก็จะพยายามนะจะพยายามสะสมให้ได้ให้ครบเพราะว่าเราชอบเนาะเราเป็นกลิ่นที่เรา คลิกแล้วก็อยากที่จะนำเขามานำเสนอให้กับทุกๆคนแบ่งปันความหอมให้กับทุกๆคนได้ฟังกันได้ชมกัน วันนี้ก็ฝากไว้สำหรับ review ของ Valentino Uomo Eau de Toilette ไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ฝากติดตามผลงานของเปเป้ละลายพันธุ์นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่เพิ่งเข้ามาชมครั้งแรกก็ฝากกดไลค์ <laughs> กดแชร์นะครับ ถ้าเกิดชอบนะครับ ก็ฝากแชร์ผลงานครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับเปเป้ละลายพันธุ์แล้วก็ฝากกด subscribe กดติดตามผลงานของเปเป้ละลายพันธุ์ซึ่งผมเองก็จะทำรีวิวน้ำหอมเนี่ยออกมาให้ได้ชมกันอยู่เรื่อยๆแบบไม่หยุดหย่อนเลยทีเดียว วันนี้ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบาย